ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของพันธุ์ข้าวพิษณุโลก 80 นะครับ ก็คลิปที่แล้วได้พูดถึงเรื่องของพันธุ์ข้าวพิษณุโลก 2 ตัวนั้นจะเป็นข้าว นาปลังนะครับหรือข้าวไม่ไวแสง แต่ตัวนี้จะเป็น พิษณุโลก 80 ก็คือเป็นข้าว เจ้าไวต่อช่วงแสงก็คือ ข้าวนาปีนั่นเองครับ เราจะมาดูประวัติพันธุ์นะครับข้าวพิษณุโลก 80 นี้ได้จากการผสมพันธุ์ 3 ทางระหว่างพันธุ์ข้าวสุพรรณบุรี 90 แล้วก็ IR 56 กับกข27 เมื่อปีพศ 2534 และพศ 2535 นะครับที่ศูนย์วิจัยข้าวพิษณุโลก ปลูกลูกผสมชั่วที่ 1 พศ 2536 ปลูกคัดเลือก พันธุ์ผสมชั่วที่ 2 แบบรวม และชั่วที่ 3 ถึง 5 แบบสืบตระกูลนะครับ ในพศ 2537 ถึง 2540 จนได้สายพันธุ์ PSL 92147-1-2-4 ปลูกศึกษาพันธุ์ในพศ 2541 และก็ปลูกเปรียบเทียบ ผลผลิตภายในสถานีในพศ 2542 ที่ศูนย์วิจัยข้าว พิษณุโลก นำข้าวปลูกเปรียบเทียบผสมผลิต ระหว่างสถานีระหว่างพศ 2543 และ 2548 ที่ศูนย์วิจัยข้าวพิษณุโลก ชัยนาทและก็ลพบุรี ปลูกเปรียบเทียบผลผลิตในนาลาด ระหว่างพศ 2544 และ 2546 ที่จังหวัดพิษณุโลกพิจิตรลพบุรีนครสวรรค์อุทัยธานีเพชรบูรณ์ และก็สิงห์บุรีนะครับ ทดสอบการตอบสนองต่ออัตราปุ๋ยไนโตรเจนนะครับระหว่างพศ 2545 แล้วก็2545 ถึง 2546 ที่ศูนย์วิจัยข้าวพิษณุโลกชัยนาทและก็ลพบุรี แล้วก็ทดสอบเสถียรภาพในการให้ผลผลิตร่วม กับศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีคลองหลวงฉะเชิงเทราสุพรรณบุรีแล้วก็ราชบุรี ในพศ 2545 2547 แล้วก็ 2548 นะครับ ซึ่งคณะกรรมการบริหารกรมวิชาการเกษตรมีมติให้พันธุ์ข้าว พิษณุโลกเนี่ย พิษณุโลก 80 นี่ คือรับรองนะครับพันธุ์ข้าวพิษณุโลก 80 เมื่อวันที่ 23 เมษายน พศ 2550 นะครับ นี่ก็คือประวัติพันธุ์นะครับ เรามาดูลักษณะประจำพันธุ์นะครับตัวนี้ เป็นพืช เป็นข้าวเจ้า ไวต่อช่วงแสง ลำต้นนี่ทรงก่อตั้งต้นแข็งไม่ล้มง่ายนะครับความสูงเฉลี่ย141เซนติเมตร ใบสีเขียวใบธงตั้งตรงนะครับ ส่วนดอกและช่อดอกแล้วก็คอรวงยาวนะครับ รวงแน่นปานกลางตัวนี้รวงแน่นปานกลางนะครับ ส่วนเมล็ด ข้าวเปลือกเมล็ดสีฟางนะครับขนาดเฉลี่ย 10.10 มิลลิเมตรนะครับ กว้าง 2.5 มิลลิเมตรหนา 1.98 มิลลิเมตร ส่วนข้าวกล้องรูปร่างเรียวเฉลี่ยยาว 0.745 มิลลิเมตรกว้าง 2.16 มิลลิเมตร แล้วก็หนา 1.74 มิลลิเมตร เป็นท้องไข่น้อยนะครับน้ำหนักข้าวเปลือกนี่ อยู่ที่ 10.6 กิโลกรัมต่อ 1 ถังครับ ข้าวเปลือก 1,000 เมล็ดจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 29.2 กรัมนะครับ ข้าวพิษณุโลก 80 นี่มีอายุปานกลางเก็บเกี่ยวต้นเดือนธันวาคมนะครับตัวนี้ ระยะพักตัวของเมล็ดอยู่ที่ 7 สัปดาห์ มีปริมาณอะมิโลสต่ำนะครับ 17.3% ก็คือเป็นข้าวค่อนข้างนุ่มนะครับ เหมาะสำหรับปลูกในเขตที่เป็นนาน้ำฝนนะครับ พื้นที่ลุ่มในเขตภาคเหนือตอนล่าง และเกษตรกรที่ต้องการปลูกข้าวอายุปานกลางที่เก็บเกี่ยวต้นเดือนธันวาแต่ข้าวพิษณุโลก 80 นี่ไม่ค่อยต้านทานต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ ค่อนข้างอ่อนแอต่อโรคไหม้ ในจังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็ค่อนข้างอ่อนแอต่อโรคขอบใบแห้ง สามารถให้ผลผลิตสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 637 กิโลกรัมต่อไร่นะครับมีเสถียรภาพในการให้ผลผลิตดีในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันนะครับมีคุณภาพการสีที่ดีมากนะครับ ได้ข้าวเต็มเมล็ด และต้นข้าว 61.3% นี่สามารถทำข้าวสาร 100% นะครับ ทีนี้มาดูคุณค่าทางโภชนาการนะครับในข้าวพันธุ์พิษณุโลก 80 นี่เป็น ข้าวทางเลือกของผู้ป่วยโรคไต หรือโรคเบาหวานนะครับที่มีภาวะอาการไตเรื้อรัง ดัชนีน้ำตาลปานกลางค่อนข้างต่ำ 59.5 ร่างกายจะเปลี่ยนแป้งในข้าวให้ กลายเป็นน้ำตาล ได้ช้าลงนะครับ จึงทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดนี่เพิ่ม ในระดับที่พอเหมาะ ช่วยให้ไม่หิวบ่อยเหมาะสำหรับผู้ที่ชอบออกกำลังกายและก็ต้องการลดน้ำหนักนะครับ นี่ก็คือข้อมูลทางโภชนาการนะครับ ครับทั้งหมดก็เป็น ข้อมูลเกี่ยวกับข้าวพันธุ์พิษณุโลก80นะครับเป็นข้าวเจ้าเป็นข้าวไม่ไวแสงก็คือเป็นข้าวนาปี จะเป็นข้าวอายุปานกลางนะครับ ก็เก็บเกี่ยวอยู่ประมาณอยู่ที่ต้นธันวานะครับตามข้อมูล ส่วนใครที่สนใจ หรือ มีทางเลือก <coughs> ที่จะปลูกข้าว นุ่มนะครับแล้วก็เป็นข้าวที่เหมาะสมแต่คนเป็นโรค ไต ก็ลองไปพิจารณาใช้ดูนะครับแต่ว่าต้อง ข้าวนาปีนี่ส่วนมากก็จะปลูกในที่เป็นนาน้ำฝนนะครับ ที่ต้องอาศัยน้ำฝน ก็ถ้าใครมีน้ำก็ปลูกได้หมดนะครับข้าว ครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยใน ณ ที่นี้ด้วยครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ครับขอบคุณครับ